แล้วโชก็บอกว่า ปิดบ้านก่อนเดี๋ยวตำรวจจะมาตามหาคนขโมยชาแมนเนาะค่ะก็ใจไม่ดีเนาะคือแบบเราทำความผิดเนาะ
<laughs> โดนหลอกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินมาทำงานกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ
วันนี้เรา จูงจักรยานไปนะคะเพราะว่าเรามีจักรยานคันเดียวนะคะ
ครับ
รถอีกคันหนึ่งมันยางรั่วแล้วแล้วก็ ต้องมีอีกคนนึงนะคะเสียสละ ตอนเย็นกลับมาก็คือนภาเดินกลับบ้านแล้วก็ทิ้งรถจักรยานมาให้พี่ไผ่ปั่นกลับมานะคะ
เดิน ครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศตอนเช้าเช้ากันนะคะว่า อีกฝั่งหนึ่งที่ตรงนี้เป็นทุ่งนาใช่ไหมคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรคะไอ้สีไผ่
เป็นบ้านครับ
ถ่ายบ้านสิคะ
นี่นะครับ ตอนนี้อากาศที่เกาหลีเป็นไงบ้างครับน้องนภาครับ
ตอนนี้อากาศที่เกาหลีเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ
ครับ
ประมาณ น่าจะต่ำกว่า20 องศาได้อะค่ะ
ครับ
คืออากาศเย็นแล้วค่ะ ดูปลายข้าวก็จะมีเหมือนเป็นอะไรเนี่ยเหมือนเป็นหมอกเนาะ
น้ำค้าง
เหมือนเป็นน้ำค้าง
นี่นะครับก็ปลายยอดข้าวครับ บรรยากาศก่อนไปทำงานครับ ตอนนี้พายุลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ ที่เข้ามาเกาหลีนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
ลูกที่ 10ลูกที่ 10 แล้วนะครับ
ลูกที่เท่าไหร่คะลูกที่ 10
ก็ตอนนี้ อากาศเริ่มเย็นตอนเช้าไอ้ภัยตื่นมาตี 5ก็เย็นมากนะครับ
ค่ะ
ครับ น้องนภาก็หนาวแล้วนะครับ
เย็นแล้วค่ะ
ครับ
ต้องหาเสื้อหนาๆใส่แล้วนะคะตอนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นตัวเดียวไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะ
ครับ
บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะดีมาก สูดอากาศได้เต็มปอดเลยนะคะนภาจะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่นภาอยู่ที่นี่1 เดือนกับ กี่วันนะ
ครึ่งเดือนละเดือนครึ่งละ
ประมาณ เดือนครึ่งนะคะ จากที่นภาอยู่ที่เดิมแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยนะคะนภากินยาแก้แพ้ทุกคืนก่อนนอนวันละ1 เม็ดนะคะแต่มาอยู่ที่นี่1 เดือนครึ่งเนี่ยนภาไม่กินยาตั้งแต่วันแรกที่มาเลยค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
แปลกเหมือนกัน
คือที่นี่ยอมรับว่าอากาศดีมากนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ป่าไม้เขาเยอะ ต้นไม้เยอะนะครับ เขาไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเหมือนบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แค่มาทำงานแล้วก็หายจากโรคที่เป็นนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะโดยที่ไม่ได้เสียเงินไปรักษาเลยสักอย่าง
แล้วก็มีงานทำ ไม่ได้หายมั้งหายชั่วคราวหรือเปล่าครับ
ยาก็ไม่ได้กิน ตบปาก เอ้าก็อย่างน้อย1 เดือนครึ่งเนี่ย จากที่เคยอยู่ได้เพราะยานะคะนภาก็ไม่ได้กินยาเลยนะคะ
ครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศบริสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ
อืม
เดี๋ยวนภาจะมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า ตอนที่เรามาใหม่ๆเราไปเก็บชาแมกันเนาะเราไปเก็บแตงกันเนาะ
ไปขอแตงเขานะครับแตงเขาไม่เอาแล้วนะครับ
ค่ะ สวนแตงอยู่ที่หน้าฟาร์มเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นเหตุการณ์มันเป็นยังไงเนาะ
เต็มสวน เป็นยังไงครับ
ก็คืออยากจะฝากเตือนทุกๆคนนะคะที่เข้ามาใหม่หรือว่า ไม่รู้กฎเกณฑ์ของบ้านเมืองเขานะคะ พอดีเขาบอกให้นภาเนี่ยไปเก็บแตงมากินได้นะคะเพราะว่าแตงเขาอ่ะไม่ขายแล้ว ก็ซัมนิมก็บอกว่าไปเก็บแตงมากินนะคะ แต่ในสวนแตงมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะแตงโม มีชาแม แล้วก็มีข้าวโพดมีพริกมีมะเขือเทศนะคะ
ข้าวโพด
แต่ หนูนภาก็คิดว่าเขาอ่ะไม่ได้ให้เราไปเอาแค่แตงอย่างเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะรื้อสวนแล้วนภาก็เข้าใจว่า อะไรที่เขาจะรื้อเราก็สามารถที่จะเอามากินได้อย่างนี้นะคะพอนภาไปเก็บแตงนะคะถ่ายภาพไปที่สวนแตงเลยค่ะ นี่ค่ะนี่คือที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ตรงไหนครับตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลย
อ๋อ <laughs> นี่นะครับ ที่เหลืองๆตรงนั้นนะครับที่เห็นเหลืองๆนะครับ เป็นแตงนะครับ
เดี๋ยวเล่าต่อค่ะเล่าต่อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ไงครับสวนเขาก็จะมีอย่างนี้นะครับมีข้าวโพด มีแตงนะครับ
ใช่แล้วก็
มีถั่ว
ต้นชาแมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ นภาก็เก็บแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตรงนี้นะครับ ตรงร่องน้ำนั่นแหละครับชาแมตอนนั้นน้ำมันยังไม่ท่วมนะครับ
พอเก็บแตงเสร็จนะคะนภาก็เห็นชาแมเนาะก็คิดว่าเขาจะรื้อทิ้งแล้วเนาะก็เลย เอาถังอะมาใส่ชาแมเขาประมาณครึ่งถังอะค่ะ แล้วก็มีแตงโมด้วย
เอาแตงโมไปกิน
นภาก็ไปเอาแตงโมเข้าไปอีกหนึ่งลูก
เอามากิน
โดยที่ ในหัวสมองคิดแต่ว่าเขาจะรื้อทิ้งแล้วเสียดายของเขาเนาะแต่เขาไม่ได้สั่งว่า คุณไปเก็บชาแมมากินได้นะคุณเก็บแตงโมมากินได้นะเขาให้เก็บแต่แตงกวานะคะแต่เราอะนภาเองแหละคนเดียวนี่แหละไปเก็บชาแมกับแตงโมเขาไปกิน
เขาให้เอาแต่แตง คิดเข้าข้างตัวเองว่างั้นนะครับ
แต่พอไปถึงที่ฟาร์ม นะนภาก็ถือแตงโมมาก่อนนะคะเดินขึ้นฟาร์มไปแล้วโจก็หัวเราะเอ้านภาก็ว่าหัวเราะอะไรวะ พอ นภา มาเอา ถังในชาแมนะคะขึ้นไปที่ฟาร์มอีก คราวนี้นภาก็ไม่รู้ละตอนนั้นนภากลับบ้านไปละ พอไปถึงที่บ้าน พี่ไพก็บอกว่าอาโจบอกว่าขโมยมาลักชาแม่นภาก็เลยบอกว่าเอ้า ขโมยตรงไหนอ่ะไม่ได้ขโมยสักหน่อยก็เขาบอกให้ไปเก็บไม่ใช่หรอนะคะก็พูดแบบนี้เนาะแบบตอบแบบหน้าตรงๆหน้าซื่อแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็นาโจเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้เก็บชาแม่เขาให้เก็บแต่แตงกวาเอ้า แล้วก็ตายแล้วเหมือนเราทำความผิดแบบรุนแรงแล้วก็ร้ายแรงมากเลยนะคะคืนนั้นนะคะอยากจะบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลย นอนไม่หลับแทบทั้งคืนเลยนะคะเสียงวัวค่ะ
วัวมันมานะครับ
แล้วโจก็บอกว่า ปิดบ้านก่อนเดี๋ยวตำรวจจะมาตามหาคนขโมยชาแมนเนาะค่ะก็ใจไม่ดีเนาะคือแบบเราทำความผิดเนาะ
<laughs> โดนหลอกนะครับ
แล้วก็ทำความผิดเนาะแล้วก็กลัวเนาะแบบเฮ้ยเราจะไปขอโทษเขายังไงว่าพูดภาษาเกาหลีก็ไม่เป็นเนาะ พูดไม่เก่งแล้วโจก็เลยคุยกับซามูนิมให้ซามูนิมไปคุยกับเจ้าของสวนเขานะคะเขาก็ว่าหนูก็นภาก็ไม่รู้เนาะว่าเขาไปคุยว่ายังไง พอ
มาทำงาน
มาทำงานซามูนิมก็บอกว่า นภาก็ขอโทษซามูนิมก่อนเนาะว่า ที่ไปเอาชาแมเขามาแล้วก็
ไม่รู้
ซามูนิมก็บอกว่าแค่ชนะไม่เป็นไรแหละอย่าทำแบบนี้อีกนะ <laughs> เพราะมันไม่ดีแล้วภาก็ไม่รู้เนาะก็ด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่รู้แต่ความจริงอ่ะมันคือเจตนาด้วยความตั้งใจของเรานะคะที่ไปเก็บ ของคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตเขาอนุญาตแค่เก็บแตงนะคะแต่เราอ่ะดันไปเก็บชาแมเก็บแตงโมของเขานะคะคือนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จะฝากถึงทุกคนนะคะว่า
ใช่
น้าโจบอกว่าศีลข้อ2ในเกาหลีสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ้านเขาไม่มีรั้วเลยนะครับ
เพราะว่า ที่บ้านเขาไม่มีรั้วเลยนะคะเขาก็จะ รักษาศีลข้อนี้แหละค่ะ
เขาไม่ขโมยของกัน
แต่เราดันไป
เอาของเขามา
ค่ะรู้สึกผิดมากเลยนะคะก็ฝากเตือนนะคะทุกๆคนนะคะอย่าไปเอาของของเขาโดยที่เขายังไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ครับช่วงนี้ก็หนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ